สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บีกะจะมีแนวมานำเสนออีกนั่นแหละค่ะ วิธีการห่มดินให้ต้นไม้นะคะ นอกจากหญ้าฟางข้าวแล้ว บีก็มีอีกตัวหนึ่งที่ห่มดินได้แบบชนิดที่แบบว่าชุ่มชื้นได้ อยู่ได้โดนนำนะคะ แบบคือเลิศมาก ทุกคน บ่แม่น หลายๆคนอาจสิฮู้แล้ว แต่ว่าบีก็ฮู้ แต่เพิ่งจะเฮ็ดนะคะ เพิ่งจะลงมือเนาะ คนที่รู้แล้วแต่ว่ายังไม่ลงมือก็จะไม่รู้แบบรู้ลึกอะไรประมาณนี้นะคะ บีก็ฮู้แล้วว่าการห่มดินนี่คือมีประโยชน์แบบเยอะเลย ดีกว่าเราทำขวดน้ำหยดเยอะเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปเบิ่งว่ามันสิมีหยังแหน่นะคะ อย่างแรกเลย หญ้าที่อยู่นำพื้นเฮานี่แหละค่ะ เฮาดายออกมา เฮาก็ไปตากแห้งซะก่อนนะคะ เป็นหยังบีคือตากแห้งซะก่อนนะคะ เพราะว่าหญ้าบางโตนี่ เขาจะมีความคงทนแบบอึดจั่งซี้นะคะ แบบว่าเอามากองไว้ใส่ดิน รากเขาอยู่ในดินเขาก็เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้จั่งซี้นะคะ มันก็จะไปรบกวนต้นไม้ของเฮาเนาะ ก็จะไปเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮารกอีกคือเก่าจั่งซี้นะคะเนาะ ก็เลยว่าตากแห้งซะก่อน พอเธอแห้งแล้วค่อยเอามาห่มดินให้ต้นไม้ก็ได้จั่งซี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟางนะคะ ฟางต้นข้าว กอข้าวที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็เอามาคลุมนะคะ หรือไอ้พวกนี้ที่สีข้าวแล้วก็เอามาคลุมได้นะคะ มันจะได้แบบว่ามีความชุ่มชื้นหลายเนาะ อีกตัวหนึ่งสิพาไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปจ้า ไปเบิ่งกัน นี่เลยจ้าพี่น้อง พืชห่มดินชนิดดีเลยนะคะ ผักตบชวานะ อันนั้นบีรื้อขึ้นมา รื้อขึ้นมาแล้วนะคะ ที่จริงว่าจะรื้อขึ้นมาแล้วเอาไปใส่เลย เพราะว่าฮากเขาสิมีน้ำหลาย มันจะได้แบบบ่ประหยัดน้ำไปในตัวนะคะ แต่ลืมนะคะ เลยบ่ได้เอาไปใส่ คือผักตบชวาค่ะ เป็นพืชห่มดินอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีจะถือกล้องไปเลยนะคะ ว่าบีห่มดินแบบใด แล้วมันจะชุ่มชื้นแบบใดนะคะ ไปดูกันเลย แต่หญ้าพวกนี้บ่ได้ห่มนะคะ เพราะว่าแบบบ่ได้เลี้ยงงัวแล้ว ก็เลยแบบปล่อยหญ้าทิ้งไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หญ้าหวานอิสราเอล เอาไว้เลี้ยงหนูนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ดูแล้ว น้องชายเขาดูเองนะคะ เนี่ยค่ะ ผักตบชวา ที่เรามานำมาทำเป็นห่มดินนะคะ นี่เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ยังชุ่มชื้นแบบชุ่มอยู่เลยนะคะ เห็นบ่ ดินบีเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียวนะคะ แม่เพิ่นเอาดินมาถมมันจะเป็นดินเหนียวนะคะ เห็นบ่ แบบชุ่มอยู่เลยค่ะ ไม่ได้รดน้ำมา 3-4 วันนะคะ ยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ นี่ก็จะคลุมประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นเงาะโรงเรียนค่ะ เพาะเมล็ดเองนะคะ บ่อยากไปซื้อต้นพันธุ์หรอกค่ะ มันแพงนะคะ ลองเพาะเมล็ดเองก่อน แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ คือ วัสดุห่มดินของเราอีกอย่างหนึ่งที่ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ได้อย่างดีมากเลยนะคะ ผู้ใดเป็นคนขี้หลงขี้ลืมหรือว่าบ่ค่อยมีเวลามาไฮ่มานาคือบีนะคะ ก็สามารถใช้ผักตบชวาห่มดินได้นะคะ มันให้ความชุ่มชื้นคักเด้อพี่น้อง นะ เห็นไหม ก็ยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความรู้มาฝาก หลายๆ คนอาจสิฮู้แล้ว แต่บีก็ฮู้แล้ว แต่เพิ่งจะลงมือเฮ็ดนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามบีแหน่เด้อค่ะ มีอิหยังก็คอมเมนต์ให้ความรู้บีนำแหน่เด้อค่ะ ก็อยากทดลองไปเรื่อยๆ นะคะ ตามประสาคนบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ